การตรวจวินิจฉัยเริ่มได้ตั้งแต่ที่เด็กที่เกิดอาการชัก เช่นที่บ้านที่โรงเรียน เพราะฉะนั้นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เห็นเด็กชัก มีส่วนสำคัญมากที่จะช่วยแพทย์วินิจฉัย การตรวจด้วยเครื่องมือตรวจ การตรวจคลื่นไฟฟ้าสมอง จะมีบทบาทสำคัญมากในการวินิจฉัยแยกโรค เนื่องจากว่าเวลาเราพบผู้ป่วยโรคลมชัก จะมีอาการแสดงที่คล้ายชักอีกหลายชนิด โดยปกติที่เราตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองที่แผนกผู้ป่วยนอก เรามักจะตรวจคลื่นไฟฟ้าสมอง 20-30 นาที ชนิดนั้นเรียกว่า Routine EEG การตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองชนิดนี้มักจะทำในผู้ป่วยที่สงสัยภาวะชัก อาจจะเพิ่งมีอาการชักมาเมื่อ 1 ชั่วโมง หรือ 1 วันที่ผ่านมา การตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองขณะที่มีการอดนอนก่อนมาตรวจ ลักษณะนี้เราเรียกว่า sleep deprivation EEG คือแพทย์จะให้ผู้ป่วยอดนอนก่อนมาตรวจ และให้ผู้ป่วยมาตรวจคลื่นไฟฟ้าสมอง ผู้ป่วยสามารถมาหลับขณะตรวจได้ เพราะโรคลมชักบางชนิดมักจะพบอาการในช่วงขณะที่ผู้ป่วยหลับอยู่ ใช้เวลาตรวจประมาณ 2 ชั่วโมง การตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองแบบระยะยาว หรือที่เราเรียกว่า Long Term Video EEG Monitor เพิ่มโอกาสที่จะทำให้เจอความผิดปกติของภาวะชักได้มากขึ้น ในกรณีที่ผู้ป่วยเป็นโรคลมชักชนิดที่ดื้อยาต่อการรักษา การตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองชนิดนี้สามารถที่จะกำหนดจุดว่ามีความผิดปกติส่วนใดของสมอง เพื่อวางแผนในการรักษาหรือปรับยาต่อไป